ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้น ห้า ผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราอย่างเป็นทางการครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Vanguard Fight Thailand by TRAP Channel ผมในคลิป deck profile วันนี้เราจะมาเสนอ clan Narukami นะผมซึ่งเป็น clan รักของผมเอง แล้วก็วันนี้เป็น Narukami สายอ่า Big Bang ผสมกับอ่า Wild Rush นะครับผมก็เป็นสายอ่าเรียกง่ายว่า Brawler ใหม่ละกันที่ออกมาจาก ที ดี แล้วก็ บี ที สิบหกนะครับผมก็อันนี้ผมจะต้องบอกก่อนว่าในคลิปนี้ผมจะใส่ให้เป็น บี ที สิบหก ให้หมดให้ทุกคนเล่นได้เพื่อไม่หา promo ก็เล่นได้ แล้วก็อ่าต้องบอกก่อนว่าการจัด deck ไม่มีผิดไม่ถูกครับผมเป็นการจัด deck ที่ผมถนัดนะแล้วผมลองแล้วก็โอเคค่อนข้างโอเคเลยในการเล่นนะครับผมก็เล่นแล้วสนุกดีเหมือนกันโอเคอย่างนั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ตัวเริ่มครับผมที่มีความสามารถคือเข้า soul ไปถ้า van ทำการโจมตีแถวหน้า rear guard แถวหน้าของเขาตก drop zone นะผม counter blast หนึ่งแล้วก็ทำให้แถวหลังของฝั่งตรงข้ามตก drop zone ไปด้วยนั่นเองนะครับผมนะตัวนี้เป็นตัวเริ่มนะผมก็ใส่ไว้หนึ่งใบนะครับ ค่อนข้างดีตัวนี้ skill ค่อนข้างดี ต่อมาเป็น trigger นะครับผม trigger จะเป็นคีนะครับผมหกนะครับ แล้วก็ draw trigger นะครับหกสุดท้ายจะเป็น heal trigger นะครับผมสี่ใบนะครับผมก็เป็นคีหก draw หก heal สี่นะครับผมก็จะเป็นสไตล์ตาม Narukami ของผมเลยคือ อาครึ่งอาครึ่งหนึ่งก็จะกลายเป็นจั่วนะครับผมเพื่อเติมมือนั่นเองโอเค ก็ประมาณนี้ครับผม ต่อมาที่เกรดหนึ่งกันเลย เกรดหนึ่งก็จะมีตัวตีหมื่นติด Brawler นะครับผมไม่ซุ่มโจมตีเขาเลยสี่ใบนะครับผม ตัวเมื่อ van อยู่ในสภาพ Legion เห็นตก drop zone บวกสามพันนะครับผมสี่ใบแล้วก็ Quintet Wall นะครับผมหนึ่งใบ พี จี อะไรก็ได้ครับผมสามใบนะ เพราะว่า พี จี ไม่มีติดชื่อ Brawler สุดท้ายก็เป็นฟีนิกนะครับผมสองใบนั่นเองไว้ soul สองจั่วหนึ่งไว้ถมหลุมได้ด้วย เป็นตัวถมหลุมที่ดีอย่างหนึ่งเลยนะครับผมก็ตามนี้เลยเกณฑ์หนึ่งเพราะผมใส่ทั้งหมดสิบสี่ใบนะครับผมตามนี้เลยโอเคขอเก็บก่อน ต่อมาเกรดสองครับผมก็ ก็จะเป็นอ่า Big Bang Slash Dragon นะครับผมคู่ของ Big Bang นั่นเองสี่ใบ Sky Hole Dragon นะผมสามใบเลย Sky Hole นี่ไว้ความหนึ่งยิงแถวหน้าถ้า van ติด Brawler นะไว้ตัดเกม สุดท้ายเป็นตัวตีสิบสองติด Brawler นะครับผมอีกสี่ใบเป็นคู่ของไวรัสด้วยนั่นเองเนื่องจาก deck นี้เป็นเอ่อ Big Bang ไวรัสนะครับผมโอเค ทั้งหมดเกรดสองก็สิบเอ็ดใบ แล้วก็สุดท้ายมาที่เกรดสามครับผม เกรดสามก็อ่าไวรัสนะครับผมซึ่งเป็นคู่รองสี่ใบนะครับ แล้วก็เป็น Big Bang Knuckle สามใบนะผมก็ Deck นี้บอกแล้วเป็น deck ที่ซับสองตัวนี้นะครับ ก็ อ่ะที่มาดู skill กันดีกว่าว่า ทำอะไรได้มั่งโอเค ก่อนอื่นก็เริ่มครับผมก็ จริงๆมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็เล่นปกติได้เลยโอเคอาจจะ ride ปุ๊บถอย หลัง van อ่ะ โอเคถอยเสร็จปุ๊บใน turn ต่อไปอาจจะได้ ride ก็ดูครับว่า ride เป็นตัวไหนนะเพราะว่าไวรัสมันบอกถ้ามันทำการ legion อ่าตอนเช็คได้ทำการเช็คได้นะครับเปิดเจอตัวชื่อเหมือนชื่อเหมือนกับ vanguard นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวซ้ายตัวขวาก็ได้เกตตัวตีสิบสองหรือตัวมันเองก็ได้ counter blast หนึ่งมันบวกหมื่นบวกคิ นะครับผมแล้วก็ ตีฮิตอ่าถ้า unit มันตี hit เรา retire ของเราหนึ่งใบฝั่งตรงข้ามเลือก retire ของเองหนึ่งใบก็ดูก่อนนะสมมุติเราเป็นตัวตีสิบสองโอเคอย่างนี้ปุ๊บ ถ้าเรามี critical trigger อะไรก็ยัดเข้าไปก่อนนะครับแล้วก็ ลงฟีนิกซ์นะครับผมเพื่อ soul ทิ้งนั่นเอง อะไรก็ได้ประมาณนี้ก็ได้หรือว่าจะขึ้นเกรดสามก่อนแล้วค่อยลงฟีนิกซ์ก็ได้นะครับเพื่อเอา soul ออกนะครับผมโอเคก็อย่างนี้ตีไปเรื่อยๆจนถึง เกรดสามนะครับเกรดสามในช่วงแรกถ้า อะไรขึ้นก็เล่นอันนั้นในกรณี Big Bang ผมขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะ Big Bang ผมก็พูดไปแล้วว่าก็ ride มาปุ๊บนะเจียน counter blast สองบวกห้าพันยิงนะครับผมแล้วก็ ใส่ตัวนี้ไปก่อนนะถ้าโจมตีแถวหน้าสำเร็จก็บวกพลังอะไรอย่างนี้อันนี้คนน่าจะรู้แล้ว นะครับแต่ทีนี้ผมมาพูดถึงไวรัสดีกว่า ไวรัสนี่เป็นตัวหนึ่งที่เป็นคู่รองที่น่าสนใจมากครับในกับ skill มันโอเค ในช็อตนี้เราอาจจะลงมาปุ๊บ soul สองนะครับ กลับเข้าไปแล้วทำและฝั่งตรงข้ามเป็นเกรดสามแล้วอะไรก็ตามแล้วก็ทำการ legion ได้โอเคอ่ะ มันมีของอันเนี้ยตัวเนี้ยมันสนุกตรงที่ว่า มันตีฮิตก็กดดันนะถ้าฝั่งตรงข้ามมี rear ก็ต้องเสีย rear หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ขอสองได้อย่างเงี้ยก็มีความเสี่ยงว่าเช็คเจอตัวเองปุ๊บความความหนึ่งบวกหมื่นบวกคิไปเลยอะไรอย่างงี้โอเคในช่วงอันนี้จริงๆมันไว้เล่นช่วงต่อจาก Big Bang นะครับผมก็ เป็นช่วงปลายเกมแล้วที่ Big Bang แบบไม่สามารถใช้ counter blast ได้ แบบความใบ ความมี counter blast หงายแค่ใบเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบเรามีสี่ dam แต่ counter blast ใช้ไปสามใบอย่างเงี้ยเราไม่มีตัวหงาย dam ใน deck นี้ไงเราก็ใช้ตัวนี้เลยโอเค ก็วิธีใช้ก็ ไม่ยากครับอาจจะมีตัวตีสิบสองสักหนึ่งตัวโอเคเป็นอย่างนี้ก็ได้ van โจมตีไปหมื่นหนึ่งเป็นสองหมื่น สองหมื่นหกโจมตี van อ่าสองหมื่นห้าโจมตี vanguard ขออภัยครับ สองหมื่นห้าโจมตีเสร็จปุ๊บ สมมติเกิด hit เราก็อาจจะ retire หนึ่งตัวอาจจะ retire ตัวนี้ก็ได้เพราะมันไม่ค่อยได้ใช้ retire เสร็จปุ๊บฝั่งเขาเลือก retire หรือไม่งั้นเราจะโปรย trigger ลงไป เพื่อ retire และเพื่อเจียนกลับอะไรก็ว่าไปก็ได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็โยน trig ให้ข้างอะไรอย่างนี้ก็เป็นการกดดันแต่ถ้าเขา call สองได้มา เช็คได้ตัวเองปุ๊บก็เป็นเรื่องนะครับ แล้วก็ เล่นกันถ้าสมมุติ ปุ๊บเรายังเช็คไม่ได้ไม่ได้นู่นไม่ได้นี่อีกฝั่งตรงข้ามปูบอร์ดมาใหม่นะครับก็ ไม่ยากเลยก็ ride กลับเป็น Big Bang นะครับ แล้วก็ Legion Legion ก็หา slash ออกมา อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ก็ลง slash ไว้ข้างๆ อย่างเช่นเคย แล้วก็จะจะมีตัวต่อตูดสัก อย่างนี้ โอเค ผมแนะนำให้ตัวนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ลงหลัง van นะ ผมแนะนำให้ลงข้างๆ เพราะมันต้องตีฮิตก่อนถึงจะได้พลังครับ unit จะตก drop zone เมื่อตีฮิตนั่นเอง โอเค อ่ะ อาจจะกด skill counter blast สองบวกห้าพันนะ น่าจะ soul blast ทิ้ง soul blast ล่างมันทิ้งก็ได้ อ่ะ เกรดสองทิ้ง เพื่อใช้ skill อ่า บวกสามพันด้วยเป็นสองแปดสองแปดสามสามโจมตีอะไรอย่างนี้สามตัวหน้า พอเกิดคิดปุ๊บอะไรอย่างนี้ ตัวนี้ก็จะบวกพลังบวกพลังอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ เพราะว่ามันเล่นกดกันสลับกันไปสลับกันมาระหว่างไวรัสกับ Big Bang แต่ว่าข้อเสียมันคือถ้าเราแบบมัน skill เหมือนเช็คเจอเกรดสามของไดเมนแหละโอกาสเจอมันน้อยนะครับผมก็ถ้า ride ไปเจียนไปด้วยไม่รวมที่ทิ้งหรือไม่รวมอยู่บนมือนะ มันก็มีแค่หกใบเองที่จะเจอ แต่ถ้าเจอปุ๊บก็เหมือนแจ็คพอตแตกแหละเพราะว่า skill มันก็ติดเลย เท่ากับได้ trigger สองไดเลยนะครับผมก็ง่ายๆนะครับสำหรับ deck คู่รองนะ เดี๋ยวผมเก็บก่อน ก็วันนี้มาให้ดูคู่รองกันนะครับผมเป็นทางเลือกทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับ Narukami นะครับนะถ้าใครต้องอยากได้ Narukami สายไหนก็บอกได้นะครับผมถ้าจะลองจัดให้ดูนะ แต่ตอนนี้ช็อกกันโบล้วนยังจัดไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่าช็อกกันผมมีแค่สองคู่เอง โอเคครับผมก็วันนี้คลิปสั้นๆนะผมก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามถ้าชอบกดไลค์ติดตามกด subscribe นะครับผมแล้วฝากเพจเราช่องเราด้วย Vanguard Fight Thailand และ TRAP Channel นะผมวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นจริงๆ เพราะว่าอ่าลูกเล่นมันเหมือน deck เก่าเป๊ะเลย มันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยนะครับผมก็เลยเป็นคลิปสั้นๆอย่างนี้ แล้วก็ โอเค ก็สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณร้าน CJR เมกะพลาซ่าชั้นห้าผมผู้สนับสนุนเพจเราช่องเราเป็นทางการวันนี้ไปแล้วผมเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะเป็น deck อะไรมาดูกันนะผมวันนี้ไปแล้วสวัสดี